มาทำอะไรที่มีรสชาติสดชื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมจะทำหมูทอดฮะสไตล์คล้ายๆทงคัตสึของญี่ปุ่นครับแต่เราจะทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้นโดยการใส่เครื่องเทศลงไปเยอะๆนะครับแล้วตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยเราจะสอดแทรกมะพร้าวเข้าไปด้วยครับรับประทานกับอะไรที่สดชื่นที่มีส่วนประกอบของสับปะรดแบบนี้นะครับเมนูนี้หมูมะพร้าวกับซัลซ่าสับปะรดครับ ก่อนอื่นนะฮะเรามาทำตัวซัลซ่าก่อนดีกว่าเพราะว่าเราควรจะเตรียมไว้นิดนึงรสเขาจะได้ผสานเข้ากันดีนะครับก็น้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ปรุงรสน้ำมันง่ายๆครับด้วยมะนาวสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับปรุงรสด้วยเกลือครับ ผมก็จะมีหอมสเปนนะครับเราหั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็จะมีมะเขือเทศก็คือเราหั่นครึ่งเอาส่วนตรงกลางออกนะครับที่เป็นไส้แล้วก็หั่นเป็นเต๋าๆครับผมมีพริกชี้ฟ้าหั่นเป็นแว่นๆนะครับ เคล้าให้เข้ากันก่อนนะฮะ สุดท้ายก็เป็นสับปะรดครับ แล้วก็เพิ่มอะไรที่มีสีสันลงไปนะครับก็ผักชีครับเด็ดเป็นใบๆก็ได้ครับผมเคล้าให้เข้ากันนะครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่จะทำให้ซัลซ่าของเราเนี่ยมีความโดดเด่นวันนี้นะฮะผมใส่มะกอกครับผมเราใช้เป็นมะกอกเขียวก็ได้มะกอกดำก็ได้นะครับเราใช้ประมาณ50 กรัมมะกอกนี่เขากินแบบนี้ได้เลยนะครับบางคนก็นิยมเอาไปปรุงอาหารบ้าง ก็แล้วแต่ที่เราชอบนะครับเราหั่นให้เป็นแว่นๆนะครับ ใส่ลงไปด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมอยากจะใส่ส่วนประกอบอื่นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ มันก็จะยิ่งทำให้รสชาติของตัวซัลซ่าของเราเนี่ยมีความหลากหลายขึ้นสิ่งที่เราสามารถใส่ได้นะครับเราสามารถใส่ทับทิมเราสามารถใส่มะม่วงนะครับก็เข้ากันครับอ้าวแช่เย็นพักไว้ครับผมให้รสชาติทุกอย่างเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็เข้ากันดีครับส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบของหมูนะครับเราก็จะมีตัวแป้งนะครับผมจะปรุงรสแป้งนิดนึง cayenne pepper ผมใช้ครึ่งช้อนชานะฮะยี่หร่าใส่แค่พอตัดรสนะฮะเพราะว่ายี่หร่ากลิ่นจะค่อนข้างแรงใส่ประมาณสักเศษ1/4พอละครับ แล้วก็ smoked paprika ครับใส่ลงไปเศษ1/4ครับเกลือนิดนึงก็ได้ครับ พักไว้นะครับไข่ไก่เราก็ตีใส่ ชามนะฮะ พักไว้นะครับวันนี้นะครับนอกจากที่เราจะคลุกกับมะพร้าวแล้วผมจะคลุกกับเกล็ดขนมปังด้วยครับเกล็ดขนมปังที่ผมใช้เนี่ยต้องบอกว่าเกล็ดเขาจะมีลักษณะที่ใหญ่นะครับกรอบฟูนุ่มนอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้ชุบตัวหมูของเรานำไปทอดแล้วยังกรอบนานไม่อมน้ำมันที่สำคัญไม่มีสารฟอกขาวด้วยครับอันนี้ผมชั่งออกมาแล้วนะครับเรียบร้อยเราจะใช้ทั้งหมดเท่านี้นะฮะสิ่งต่อไปก็คือว่าเราจะใส่มะพร้าวลงไปผสมครับ สำหรับตัวชิ้นหมูนะครับเราจะทุบเขานิดหนึ่งครับ เพื่อให้เขามีลักษณะบางลงนะครับเราใช้ส้อมจิ้มครับจิ้มให้ทั่วๆนะฮะ มันจะมีส่วนของไขมันนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับตัดให้เขาขาดออกจากกันนะครับเวลาที่ไปทอดชิ้นก็จะไม่งอครับ เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับว่าเราทอดเราต้องใช้น้ำมันครับผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับใส่ลงไปก็ สูงสักประมาณ1เซนพอแล้วครับกลับมาที่ชิ้นเนื้อหมูของเราหลังจากนั้นง่ายๆนะครับชุบแป้งแห้งชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังที่มีส่วนประกอบของมะพร้าวนะครับ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเราใส่ชิ้นหมูของเราลงไปเลยครับ เวลาที่เราทอดเราก็จะได้กลิ่นหอมๆของมะพร้าวออกมาด้วย ทอดจนสีสวยนะฮะ ประมาณ ด้านละ 3-4 นาทีนะครับเรานำขึ้นมาพักบนตะแกรงน้ำมันนิดหนึ่งนะครับ สีสวยมากทีเดียวฮะ แล้วต้องบอกว่าคุณผู้ชมดูจากภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้กลิ่นครับถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะรู้ว่าสิ่งที่แตกต่างจากการคลุกเกล็ดขนมปังทอดแบบทั่วๆไปนะครับก็คือความหอมของมะพร้าวนะครับเอาละซัลซ่าครับที่เราได้ทำเตรียมไว้ครับ ถือว่าครบรสพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะฮะที่มีสัมผัสของมะพร้าวซ่อนอยู่ด้วยเช่นกันครับและนี่ก็คือหมูมะพร้าวกับซัลซ่าสับปะรดครับ แฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการอาหารดีๆอย่างพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่ม subscribe เลยครับ